君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっともう戻れなくたって忘れ
เอาละครับก็กราบสวัสดีผู้ชมด้วยผมรวยทีวีไว้ในเกม Roblox ที่มีในแมป Bloxikinisiands นะครับก็ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยด้วยครับก็อันนี้ก็เป็นเกมที่เรานั้นแบบอะไรวะมันจะเปลี่ยนตัวละครแล้วให้เป็นตัวละครเล็กๆแบบนี้ผู้ชมแล้วมันก็น่ารักน่ารักมากผู้ชมแม้ตัวละครคุณจะเถื่อนขนาดไหนถ้าคุณไปอยู่ในแมปนี้ก็ตัวละครคุณจะน่ารักขึ้นมาทันที แบบนี้นะครับผู้ชมตามภาพเห็นไหม แม้แต่คนเถื่อนอย่างผมยังมองว่าน่ารักเลยผู้ชมกูเถื่อนแล้ววะเดี๋ยวก็ช่างมันเถอะผู้ชมถ้าเป็นการเสียเวลาไปเริ่มเล่นกันเลยดีกว่า ว้าวผู้ชมอู้น่ารักผู้ชมน่ารักเนี่ย ชาติผมไม่คิดเลยชาตินี้จะได้เห็นตัวละครน่ารักอย่างนี้ผู้ชมตัวละครผมน่ารักอย่างนี้หัวโล้นๆอย่างน่ารักเลยผู้ชม เหมือนเด็กเพิ่งเกิดเลยใช่ไหม โอเคนี่ก็ให้แบบเป็นแบบแนว roleplay นะก็มีแบบท่าเต้นเลยแดบแดบแดบใช่ไหมแดบยังน่ารักเลยผู้ชมคุณจะอวยมากเกินไปแล้วใช่ไหมเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยการตีลังกาการตีลังกาทำไงวะ
Help me!
โอ้โหเชี่ยเลยเนี่ย การตีลังกาการตีลังกาเลเวล100ผู้ชมกูมึนหัวแทนเลยใช่ไหมเอ้ยกูมึน เนี่ยผมเจอแล้วผมเจอท่า spin แล้ว spin ไล่ลาวไล่ลาว เอาเพื่อนนายมาติดอะไรตรงนี้เนี่ยเอา เด็กใช่ไหมละเด็กติดช่องแอร์ใช่ไหมโอเคเฮ้ย มีของให้เราผู้ชมเป็นแบบ speedrun วิ่งเอาเห็นวิ่งเร็วขึ้นมาเอ้ยวิ่งเร็วแล้ว กูนี่วิ่งเร็วขึ้นมาทันทีเลยแม้ตัวเล็กจิ๋วแต่แจ๋วผู้ชมจิ๋วแต่แจ๋ว โอเคหิวข้าวก็กินก่อน อุ้ย แม่ง ผู้ชม โอ้เถื่อนยังก็ยังเถื่อนเหมือนกันค่ะผู้ชมใช้หน้ากินนะผู้ชมไม่ได้ใช้ปากกิน ผมคิดนี่เป็นปราสาทที่ปราสาทพิการผู้ชมปราสาทพิการมีแต่หน้าไม่มีแบบข้างในผู้ชมปราสาทพิการใช่ไหม ไม่จริงผู้ชมชิงช้าสวรรค์เราจะต้องไปเล่นให้ได้ผู้ชมเราจะต้องไปเล่นให้ได้
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっともう戻れなく
อีกข้างหน้าก็จะถึงชิงช้าสวรรค์แล้วผู้ชมผมจะได้เล่นชิงช้าสวรรค์แล้วใช่ไหมเอ้ย อันนี้ก็เป็นสวนสนุกนี่มาเฮ้ยสวนสนุกถูกใจเด็กกระโปรงใช่ไหม อุ้ยอันนี้เป็นอะไรวะ อันนี้เป็นแบบอะไรวะคุณผู้ชมเคยเห็นตามงานวัดไหมที่แบบต้องเอาลูกดอกไปยิงลูกป่อง ลูกป่องให้มันแตกกับผู้ชมแล้วจะได้ตุ๊กตาผู้ชมประมาณนั้นแหละผู้ชมแล้วก็มีป๊อปคอร์นไม่มีคนขายของขโมยได้ไหมเนี่ยใช่ไหมเฮ้ยขโมยขโมยใช่ไหม แม่งกูเตี้ยเกินหยิบไม่ถึงคืนชิงช้าสวรรค์แล้วดีกว่าใช่ไหม เฮ้ย ดูสิผู้ชมขนาดนั่งยังน่ารักเลยผู้ชม โอเคช่างมาเถอะผู้ชมช่างมาเถอะไปไปไป เฮ้ยของฟรีมีราคาของฟรี เชี่ยอะไรวะ คือเชี่ยอะไรวะผู้ชมมันคือเชี่ยอะไรวะ เชี่ยอะไรวะ เดี๋ยวผมจะเปิดเสียงเกม โอเคยังมีอะไรให้เล่นอีกไหมน่าใช่ไหมยังมีอะไรให้เล่นอีกนะจริงๆมีเยอะเลยแต่เป็นแค่แบบสำรวจสถานที่ไงเฮ้ย Sword Fighting มีการต่อสู้กันด้วยผู้ชมคิดว่าเก่งแค่ไหนกันเชียววะเก่งแค่ไหนกันเชียววะเราเจอแล้วผู้ชมเราเจอศัตรูแล้วผู้ชมเราเจอศัตรูแล้วเก่งแค่ไหนกันเชียววะเก่งแค่ไหนกันเชียววะเก่งแค่ไหนกันเชียววะ ตายไปดิใช่ไหมเหมือนลอยเวนปัง ไอ้คลิปนี้ผมใส่เพลงอะไรดีว่าเพลงที่แบบน่ารักน่ารักอย่างเงี้ยให้เข้ากับบรรยากาศหน่อยกูไปใส่เพลงประกอบแบบจำตัวอย่างเงี้ยก็ไม่น่าได้นะผู้ชมมันจะไม่เข้าผู้ชม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเราขึ้นไปบนภูเขาดีกว่าผู้ชมปีนขึ้นภูเขาแบบเด็กน้อย ไม่ง่าย
ไม่ไงกูบัก
โอเคครับก็สมควรกันไปแล้วใครชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe บูมด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นตัวละครน่ารักน่ารักแล้วก็อยู่ใน green screen ที่ใน map นี้ก็มีด้วยโอเคปิดคลิปตรงนี้เลยผู้ชมบ๊ายบายผู้ชม
この夢は覚めてしまうだろうな。青い影が揺れる街角。